มาเอาละครับ ตอนนี้เราอยู่กันในเกม The Wild Darkness นะฮะ มาเกมนี้เป็นเกมผจญภัยนะ อันนี้ลบออกไปเลย ไม่เอาอันใหม่ ปึ๊บ แล้วก็ เอ่อเราจะต้องมาเลือกตัวละคร นะฮะ ผมเป็นนักผจญภัยแล้วกัน จุดมุ่งหมายของเกมนี้ก็คือ เอาชีวิตรอดให้ได้นานที่สุดนะฮะ อันนี้เป็นพิมพ์เขียวเริ่มต้นที่ผมสามารถคราฟได้ถ้ามีอุปกรณ์หรือมีของนะ แล้วก็โทเทมเริ่มต้น นี่ผมมีโทเทมอะไรวะลืมดู โทเทมนักเก็บเกี่ยว เอาไว้ทีหลังแล้วกัน โอเค มาเริ่มเลย มีตำนานเล่าขานแต่โบราณ ว่ากันว่าครั้งหนึ่งดวงดาว เรียงตัวกันในรูปแบบนาฬิกาแดด ประตูมิติที่พาเราไปสู่อีกโลกจะถูกสร้างขึ้น ข้าเฝ้ามองดวงดาวอย่างเพ่งพินิจ ทำพิธีปลุกเสกดวงวิญญาณทุกสิบปีแต่กลับเปล่าประโยชน์ ความทรงจำของข้าเลือนลางตามอายุไข บางที พิธีกรรมนี้อาจจะเป็นครั้งสุดท้ายของข้า ข้าจะร่ายคาถาสุดท้ายในพิธีกรรม ผู้กอบกู้ของเรา โปรดตอบสนองต่อคำสวดของข้า อะไร ช้าก่อน นี่มันร่องรอยการทำพิธีกรรมไม่ใช่เหรอ โธ่ ข้าทำอะไรลงไป ข้าลืมไปได้อย่างไร โธ่ เป็นความผิดพลาดที่โง่เขลา ทำสองพิธีกรรมในวันเดียวกัน ไอ้เฒ่าสมองกลวง ข้าน่าจะเลิกทำไปตั้งนานแล้ว แค่ไปนอนก่อนดีกว่า อดหลับอดนอนมาทั้งคืนแล้ว โอ้ มีแสงลงมาจากฟากฟ้าวะเนี่ย ยังไงต่อ กลายเป็นคนหนุ่ม ฮึ ข้าอยู่ที่ไหน ข้าจำอะไรไม่ได้ ข้าสลบไปเหรอ ข้าน่าจะมองรอบๆ โอเค เรามาเริ่มเกมกันเลยนะฮะ อันแรก นะฮะ เราจะมี เวทมนต์ มีทักษะ พื้นฐาน แล้วก็อันแรกเป็นเลือด อันที่สองสีฟ้าๆน่ะ เป็นค่า อี พี อันที่สามคือค่าความหิวข้าว อันที่สี่คือน้ำ อันที่ห้าคือ เรียกว่าอะไรอะ พักผ่อน นะฮะ ถ้าเราได้พักผ่อนเราก็จะมีแรง ถ้าเราไม่ได้พักผ่อนเราก็จะง่วงนอนนะ โอเค เราจะมาเปิดกล่องในหีบ อ่า มีไข่นกย่าง อาหารสำคัญมาก สำคัญมาก อ้าวไดนาไมต์อย่าเพิ่งเก็บแล้วกัน เก็บผ้าพันแผลไปครับ เดี๋ยวเราจะมาคราฟมีด เราต้องคราฟขวานก่อน โอเค ผมจะคราฟเป็นมีด เออ มีดต้องสาบอะ ไม่อยากใช้เลย ใช้ ใช้ ใช้ไม่ได้ ใช้ไม่ได้ โอเค เรานั่นออกก่อน ไปหาหินใหม่ แล้วจะมีหินให้ผมป่าวะเนี่ย อ่า มันต้องเป็นหินเหล็กไฟนะ โอเค ครับมีด โอเค มีดหิน เราก็นำมาใช้ปุ๊บ ตอนกลางคืน มันจะมีผีออกมา เราต้องคราฟคบเพลิงไว้ด้วยนะฮะ ใช้ โอ้ มันจะสว่างนิดนึง ฟาร์มไปก่อนนะ ตัดหญ้า ปุ๊บเจอละ นั่นไง ปามีด ชึบ อุ้ย ตัวใหญ่ซะด้วย เจ็บไหมล่ะ โอเค ไปกันเลยนะ ตอนนี้จะเช้าแล้ว เดี๋ยวเราต้องลงไปฆ่าบอส ไอตัวนี้มันตายยากเลยเนี่ย อะไรล่ะเฮ้ย อะไรล่ะ อะไรล่ะ เฮ้ย แท่งเหล็ก แจ๋ว โอเคครับ เราไปเก็บเบอร์รี่ เราต้องได้มีดอีกอันหนึ่งนะ ไปแล้ว ปึ๊บ ในถ้ำค่อนข้างมืด เราต้อง เอ่อ ใช้ไฟนะ คุณแผลเปิดและเริ่มเลือดออก <coughs> สถานะนี้จะทำให้เราเลือดค่อยๆลดลงนะ เนี่ยเห็นปะ จนถึงสองร้อยเลย ลด Attack Speed เราลงด้วย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อัตราการโจมตี และอัตราการโจมตี สิบเปอร์เซ็นต์ โอ้โห แย่แย่แย่ นี่มันกับดักนี่ว่า เราต้องโยน อะไรสักอย่างไปตรงนี้ โอเค ไฟดับแล้ว เราก็เก็บของกัน ปึ๊บ แล้วก็มาเปิดหีบกัน เออ โอเค เดี๋ยวเราผมมาคราฟมีดอีกอันหนึ่ง เชื่อ เฮ้ย มีดหินบวกหนึ่งเห็นปะ เนี่ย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  เรานำมาใช้เลยแทนตรงนี้ แล้วก็เอามีดตัวนี้ นี้ มีดหินเนี่ย เห็นไหม damage จะเป็น สี่ถึงยี่สิบเอ็ด อันนี้จะเป็น สามถึงสิบเก้า มีโอกาส craft ได้ของดี แล้วแต่นะฮะ ตอนนี้ผมง่วงนอนมากเลย ขอไฟหน่อยครับ เอ้า กระเป๋าไม่ว่าง เหมือนผมต้องใช้คาถานี้อะไรวะ เสกของละ เฮ้ย เดี๋ยวดิ กินก่อน กินก่อน โอเค เราไม่รู้น้ำยานี้น้ำยาอะไรครับ สุ่มกินวะ คือน้ำยามันจะเป็นทั้งน้ำยายาพิษ น้ำยาแช่แข็ง น้ำยาไฟ น้ำยาอะไรเยอะแยะ ซึ่งมันยังไม่เปิดเผยชื่อนะ ถ้าเรากินหรือว่าผมใช้ดีกว่า ใช้กับมีด น่ะ น้ำยาแช่แข็งสวย เวลาตีมันจะติดสถานะ อ่า ผมง่วงนอนมากเลยตอนนี้ ผมคงต้องจุดไฟแล้วครับ จุดไฟแล้วก็นอน นะฮะ อ่า แท่งเหล็ก เฮ้ย โชคดีจังวะ โอเค ตอนนี้เราต้องจุดไฟ แล้วเราก็ทำอาหารนะฮะ ย่าง ได้เป็นแครอท อ่า แล้วก็เติมน้ำ ปึ๊บ เฮ้ย มีตัวอะไรมา โดนไปดิ นี่ นี่ แล้วก็ต้มน้ำ โอเค เราจะมีน้ำกิน หลังจากนี้เราก็นอนนะครับ อุ้ย ผมติดอะไรวะเนี่ย ไปก่อนครับ นี่เดี๋ยวดิ ลืมของ <coughs> ไป ไปกันต่อ ปึ๊บ เฮ้ย เฮ้ย มีตัวกลับ ยังไม่เห็นรอบโจมตี ถ้ามันยังไม่เห็นเราแล้วเรารอบโจมตีอ่ะ มันจะเพิ่ม damage นะ เพิ่ม damage เยอะเลยครับ เก็บกิ่งไม้ ตรงนี้มีอะไรเรายังไม่มาเลย เฮ้ย เฮ้ย ปาไปก่อน โอเค ตาย ไอ้หนู ไปครับ เปิดกุญแจ ข้างในเป็นบอสนะ ไปครับ แล้วก็เดินมาสำรวจเรื่อยๆ ตรงนี้จะเป็นเอ่อ เจอบอสอะประตูอะเปิดเลยแล้วกัน โอเค เดี๋ยวเราใช้ไฟนิดนึง ใช้แล้วก็ ยาพันผ้าพันแผลก่อน ใช้ปึ๊บ เราเหมือนจะหิว เราก็กินไปด้วยอันนึง อ่า ฟืบ โอเค มาครับ แล้วก็อ่า ตรงนี้ แล้วผมก็จะสร้างกอง เอ้ย ไม่สร้างดีกว่า เจอละ สร้างกองไฟดีกว่า แล้วก็ไอตัวเนี้ยมันจะยืนบนกองไฟนะ เห็นปะ เราก็จะตี ปุ๊บปุ๊บ เอ้ย มีโอกาสตายนะเนี่ย ตี เออ มันมีเวลาเราตีมันจะมีโอกาสโดนแล้วก็ไม่โดนนะฮะ เห็นปะ โอ้ย โดนสตัน ออก ลากลากมันออกมา แล้วก็ตีใหม่ เราได้ตำราคาถาว่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว เอ่อ กินนี่ก่อน โอเค มีอะไรบ้าง มีลูกบอลเพลิง อันนี้เป็นจรวด พลังมืด เอ่อ อันนี้แล้วกัน ลูกบอลเพลิง โอเค เราจะมีพลังไว้ใช้แล้วครับ มา เดินมาเรื่อยๆ ฟืบ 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 โอ้ ได้แล้ว แผ่นศิลาจารึก มันไม่ใช่ศิลาจารึกดิ แล้วเราก็เอามาใส่กับตรงนี้นะครับ เรียบร้อย ซากแห่งแสงสว่าง แล้วเราก็จะคราฟโต๊ะกัน มา ต่อกันเลยครับ ปึ้ง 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 แล้วก็ทำเชือก โอเค แล้วก็ครับ ชุดเกราะ โต๊ะชุดเกราะ โอเค เฮ้ย เจอ ตี นี่ ได้เชือกแล้วครับ เราก็จะสร้าง อ่า อันนี้ ประดิษฐ์ โอเค สิบหกแผ่น โอเค สวย คือมันจะสุ่มนะ ว่าเราจะได้กี่ช่อง บางทีได้แปด ได้สิบ สิบสอง สิบสี่ สิบหก แล้วแต่ ผมโชคดีนะเนี่ย ได้ สิบหก ช่อง ทำให้เรามีช่องเพิ่มขึ้น นะฮะ โอเค ตอนนี้ผมมีหินกี่ก้อนวะเนี่ย ก้อนเดียว โอ้โห เหมือนจะไม่พอ นี่หมูป่า เออ อืม อืม มันมีโอกาส drop เนื้อนะ ฟาร์มไปก่อนครับ เฮ้ย เดี๋ยวดิ โอเค เดี๋ยวเราก็จะมาสร้าง เอ่อ เจ้านี่กัน ที่เราต้องการตอนนี้คือเรายังไม่มีหินนะครับ หินเราน้อยมาก โอเค ข้างล่างมีก้อนหนึ่ง ถ้าผมจำไม่ผิดนะ เดี๋ยวเราลงไปเอาหินกัน เฮ้ย เจอ เจอเฉย ไม่ได้ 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 ลงมานี่ก่อน ตี ตี ปั๊มยา นี่ไง เจอแล้ว เฮ้ย ได้สองก้อนแจ๋ว กลับครับ อ่า นี่ฝั่งนี้ผมยังมาไม่หมดเลยนี่ นี่มาแล้วนี่หว่า แล้วเราก็มาตัดไม้ครับ เหมือนไม้จะยังไม่พอ เออ มาตันทางทำไมเนี่ย แล้วก็อีกท่อนหนึ่ง เฮ้ย ได้ไข่ด้วยว่ะ แจ๋ว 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 กลับครับ กลับ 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 เฮ้ย เจออีกแล้วว่ะ มาดิ มาดิ เออ มามงมาแมวอะไรที่นี่ ไม่ได้ เราก็จะได้สร้าง อ่า นี่ โอเค ผมเล่นเป็น เอ่อ อะไรดีว่า อะไรที่ใช้ได้บ้าง ไม้เท้าเหรอ ธนูไม่เอา อาวุธอะ ผมต้องใช้เป็นดาบ โอ้ย เก็บ เก็บไว้ทำพลั่วดีกว่า นะ เก็บไว้ทำพลั่วดีกว่า ตอนนี้วันที่สี่แล้วครับ ผมจะต้อง ไปเปิดแมปใหม่ โอเค เดี๋ยวเราจะไปแมปใหม่กันนะครับผู้ชม ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค เฮ้ย หินสองก้อนแจ๋ว มาครับ
โอเคครับสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอหยุดไว้เพียงเท่านี้ครับสำหรับ อี พี หน้าจะเป็นยังไงต้องรอติดตามกันต่อไปสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ